สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่บ้านห้วยศาลาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยศาลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูระดับน้ำไปดูวิวความงามของธรรมชาติกันนะครับ นี่ครับพอเข้ามาก็จะมีป้ายบอกนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยศาลาครับตามป้ายนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยศาลาก็อยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ เส้นทางที่จะไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยศาลาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ คือถนนก็มีหลุมมีบ่อนะครับ พอเข้ามาสักพักหนึ่งถึงตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวามาทางด้านนี้ ก็จะทะลุออกไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยศาลานะครับ ถนนไม่ดีนะครับคุณผู้ชมก็ระมัดระวังนะครับขับรถ นี่ครับหลังจากที่โผล่ออกมาตรงนี้ก็มาเจออ่างเก็บน้ำนะครับ โอ้สวยงามนะครับ เห็นวิวแล้ว เห็นวิวของอ่างเก็บน้ำห้วยศาลาแล้วนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ นี่คือสันของอ่างเก็บน้ำห้วยศาลานะครับ สันเขื่อนนะครับ โอ้สวยงามมากๆนะครับนี่ครับต้องดูแบบนี้นะครับ สวยงามจริง ๆ ครับนี่ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยศาลาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ สวยงามมากๆครับสันเขื่อนนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำขออภัยนะครับ สันของอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยศาลาอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ คุณผู้ชมดูวิวภูเขานะครับ สวยงามมากๆครับ วิวสวยงามมากๆครับคุณผู้ชม มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับตรงนี้ครับ อยากจะบอกว่า วิวแสนวิวสวย นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยศาลาอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ มีชาวบ้านเอาวัวมาเลี้ยงด้วยนะครับ โอ้สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ ดูวิวครับ วิวแสนวิวสวย อ่างเก็บน้ำห้วยศาลา ตรงนี้ก็จะเป็นสปินเวย์นะครับของอ่างเก็บน้ำห้วยศาลานะครับ ซึ่ง เป็นสปินเวย์ที่ ให้น้ำล้นเข้ามาแล้วก็ ถ้าน้ำล้นเข้ามามันก็จะไปอีกทางหนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นสปินเวย์ของอ่างเก็บน้ำห้วยศาลานะครับ ซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าวิวสวยงามมากๆครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางน้ำนะครับที่ไหลล้นอ่าง ลงไปให้เกษตรกรได้ทำไร่ทำสวนกันนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยศาลานี่สวยงามจริง ๆ ครับ ตอนนี้เป็นขากลับออกมานะครับ คุณผู้ชมดูวิวนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าวิวนี้สวยงามมาก ๆ ครับ สวยงามจริง ๆ ครับวิว นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยศาลาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ผมก็จอดรถนะครับ เพื่อที่จะทำการเก็บบรรยากาศสวยๆให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ภูเขาแล้วก็ตัดกับน้ำนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยศาลาครับ ตรงนี้ก็เป็นสันของอ่างเก็บน้ำห้วยศาลานะครับ ต้องบอกว่าวิวสวยงามมากๆครับ ลมพัดเย็นสบายแล้วก็วิวสวยมากๆนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยศาลาครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ